ไปแล้ว ได้ไปอย่าไหลทีวีมาช้าบ้างไอ้มอสนะ เอาเลย
ไป หามัน
พวกมันหายไปไหนกันหมด ไอ้มด
ไปหามัน
ไอ้นุ้ย
กองโจรซ่อนตัวนี้แน่เลย
ไม่เห็นมีใครเลยวะ
พี่ชาย
เออ
เมื่อคราวที่แล้ววันนี้ลมก็เริ่มมานะ
ฉากนี้เนี่ย
วันนี้ทำไมถึงเงียบๆจังเลย
ถ้าพ้นฉากนี้ก็พ้นนะเดี๋ยวเล่นดูใจไปก่อน
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ที่นี่เป็นกองโจรของพวกมันเป็นรังลับพวกมัน
ถูกแล้ว
นี่คือคำสั่งของข้ากวาดต้อนกองโจรทุกๆคนใครที่เป็นโจรมาขึ้นเฝ้าให้หมด
พี่เจ้าค่ะไป
ไปไป
ไป
ไป
ไอ้บอสตามมา
เฮ้ยเฮ้ย
ไป ไป
ไปแล้วมาลาหนี
พวกมันโน่ บ้านนอกหัวใจไอ้สุดที่รักเนี่ยนะ
พวกโจรมันแอบซ่อนตัวไว้จริงไหมเนี่ยไอ้บอสมันไล่อยู่
ไปไป เอาไปดิ เอาไป มึงจะหนีไปไหน อารักขาพาด้วย กูจำได้ว่าฉากนี้นะลงเม็ดแล้ว สงสัยวันนี้จะกลับดึกว่าอีแดง
จับไว้
มันหายไปไหน
ชิบหายแซงกูแล้ว
เอาขอโทษ มึงหนีกูไม่รอดหรอก เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมาอีกแล้ว อารักขา
อยู่
จะตามมา
อย่า
เดี๋ยว
นี่มึงตามกูค่ะ
อ้าวกูแซง
มึงแซงกูตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ
โย
อย่าตาม
จับให้ได้
เราต้องตีลังกาตามฉัน
ว้าว โอ้ยเหี้ยขากูไม่ดี
อย่าตาม
กับตอก
วิ่งเร็วมาก
ไปจับไปจับไปอีชันจับแล้วอีชันจับแล้วอีชันกูเจออีชันกูเจออีชัน
เอ้ยกูลงแล้ว
อีชันจับแล้วมึงจับ
แอบแล้ว
มาแล้ว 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 กูอยู่นี่
มึงอยู่ไหน
กูอยู่นี่
ไหน
นี่ต้นไม้ต้นใหญ่ลูก
โอ้โห มึงอยู่พุ่มไหนนะ
กูนี่ไง
นี่กูอยู่ต้นเข็ม
มึงหลบนะมึงนะ
พี่ชัด
ตายเดี๋ยว
มึงเจอมันแล้วไอ้เมิร์ฟ
เร็ว
มึงอยู่คนละต้นกับกูนะ
เออ
มึงอยู่เฉยๆนะ
หาย
พี่ชัด
เฮ้ย
เริ่มต้นตีแล้วอย่างหัวค่ำเลยกู
มึง แล้วก็ฉากสาม
อ่ะดี
วิ่งมันไปไหนเว้ย
ครับ
ไอ้ห่าวิ่งไว้ยังกด เห็นหลังไว้ไว้ไปไหนวะเรา
ครับ เฮ้ย
มึงเจอเปล่า
พอเห็นมีใครวิ่งผ่านมาบ้างไหม
เร็ว
ไม่เห็นมีใครเลย
ไม่มีเลยวะมึงต้องฟังนะ
มึงก็แสบจี้
ได้
เอออย่าเรียก
อยู่เฉยๆที่ลูกมันไม่จับได้
หาดู
ข้างหน้าไปทางตันมันจะไปไหนไม่ได้มันก็อยู่แถวนี้
ใช่ มึงหาดูมึงหาดู
หลบนะโอ้
ไปแล้วว้าว
มึงเจอเปล่า
อย่าเห็นกูนะอย่ามองเห็นกูนะ
เฮ้ยกูได้กิน
จริงเหรอ
เออกูรู้ อยู่แถวนี้เนี่ย
มึงพ่อสวัสดีครับพ่อ
พ่ออะไร
นึกว่าให้รางวัล
นี่เกมคณะนี้มีจอมอนิเตอร์หน้าเดียวดีกว่า
นี่ไว้ดูผลงานการแสดงตัวเอง
โอ้ย
นี่ไง
โอ๊ยไม่ไหว
เฮ้ยทำไมไปไหน
เดี๋ยว
เดี๋ยว ห้องน้ำอยู่ไหน ไปทางโน้น
เดี๋ยว หายกูเยี่ยวเลยที่หนังสงคราม
ภาคเสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
โอ๊ย
มึงเยี่ยวแต่จัง
เออ
ไอ้มึงกูปวดเยี่ยว
อะ
กูปวดเยี่ยว
มึงเยี่ยวเลยรีบเยี่ยวเลยจะจับคนร้ายต่อ
ไอ้รอต้องพุ่งเข็มเนี่ย
โอ้โห มึงมาทั้งโรงประปาเหรอ
กูอั้นมันจะพิจิต
เดี๋ยวอะไรนี่ทำอะไรกัน
น้องบูเขาจะโดนจับเขาตื่นเต้นเขาเยี่ยวหน้าเวที
ต้องไปเยี่ยมนี้ได้ไงอ่ะ
เขาห้ามเหรอ
ห้ามดิพี่ก็ครูบาอาจารย์ใช่พ่อเขาว่าแบบ
ห้ามเนี่ย
อันไม่ไหวแล้วพี่
เนี่ยมันเนี่ยไม่เชื่อมาดูเนี่ยเขา
เป็นไรอ่ะ พวกอะไรอ่ะ
ไว้
เป็นไรอ่ะ พวกเป็นไรอ่ะ อะไรนะ เยี่ยว
ไม่ได้เลยขอเข้ามาต้องขอเข้ามาเลยนะพี่ทีหลังตรงนี้ไม่ได้นะ
โอ้ที่หลัง
กูอยู่
เที่ยวอย่างนี้ไม่ได้นะ
มันไม่ไหวแล้วพี่
นี่
ตกอกตกใจวิ่งหนี
ฮะ
แล้วมึงไม่มาจับกูเหรอ
จับทำไมอ่ะ
เอาหลบอยู่เนี่ย
มึงอยู่นี่เดี๋ยวกูแหวกหน่อยว้ายกูอยู่นี่จับตัวจับตัว
จับตัวเลย แม่นาง
ไปยกของกูปล่อย เอาแหจังเลย
มึงปล่อยได้ยังไงเราต้องจับตัวเขา
หายตกกระปรกแล้วเพื่อนมือกูด้วย
อ่ะแล้วเช็ดชุดกูแม่นาง
ทำไม
ตอนนี้แม่นางโดนจับกุมแล้ว
มาจับฉันได้ยังไง
แม่นางชื่ออะไร
ฉันมีชื่อมานา
เธอเป็นอะไรถึงอยู่ในซ่องโจรนี้
ฉัน ก็มีหน้าที่ดูแลซ่องโจรนี่ไง
แสดงว่าอีนี่เป็นโจรจับตัวมัน
นี่ไง
เดี๋ยวเฮ้ย
โอ้โห
ไอ้บูไปรับรางวัลก่อน ไอ้บูไปรับรางวัลก่อน
ดูไปเอารางวัลก่อน
เดี๋ยวก่อน
เมื่อ
เดี๋ยวเคลียร์ เยอะมากเลยแม่โหมันกอดหนูแม่เห็นป่ะเมื่อกี้
ก็พี่
เรียกค่าเสียหายขอบคุณนะแม่รวยนะ จ้ะ เจอกัน ขอบคุณแม่นะคะ
ขอบคุณนะครับ
นะครับ
ขอบคุณแม่
ขอบคุณ
นะจ๊ะ
ไลฟ์สด
มีโดบนะ
นะครับจากทีมงานพี่เกมใหญ่เลยนะครับ
วันนี้รูปร่างกูไม่สะกิดใครเลย
ไม่ใช่ก็เราออกมาแล้ววิ่ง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 ไงแม่ก็ต้องให้
กูก็ไม่วิ่งนะกูก็ยืนอยู่นะเนี่ย
เกินไป ทำเกินไปเห็นมันกอดหนูปะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
พูดปุ๊บได้ปั๊บเลยว่าเรา
ก็คืออะไรก็พี่แน็กพี่โน่เขาเล่าเรื่องก็ต้องเล่น
ไม่คือมันเล่าเรื่องมันถูกแล้วพี่ต้องเล่นต้องกอดหนูใช่ไหมล่ะ
ก็ต้องเล่นก็ต้อง
ใช่แต่ว่ามันไม่ต้องสมจริงขนาดนั้นเพราะว่าหนูเป็นผู้หญิงพี่แล้วพี่มากอดพี่โดนนมหนูอ่ะพี่โน่พี่จัดการดิไม่เคยเลยนะมีใครมาโดนนมหนูอ่ะ
ผมเคยพูดแล้วหลายเที่ยวแล้วพี่เออ
หยาบจริง
เราก็มีปัญหากันตลอด
พี่โน่รับรางวัลก่อน
เดี๋ยวพี่โน่
เนี่ยทำตัวแบบเนี้ย นิสัย
ครับขอบคุณพี่
พี่ปูไม่นึกอะไรกับฉันมั้งไง
เดินเดี๋ยวอยู่
นึกนานแล้วฉันใจร้อน
ไปเดินไป
ตลกมี3-4 คนเด้อมารับให้ครบเด้อพี่ปูเด้อ
ไปเดินไป
โอนได้จ้ะ
โอนได้ค่ะ
เดี๋ยวส่งเลขบัญชีไปแล้วนะคุณนะขอบคุณจ้ะ
ให้หมดกระเป๋าเลย
แม่คุณแม่ทุนหัว
ต่อยพี่
อย่างพี่ปูหมดพวกฉันก็ไม่เหลืออะไรแล้ว
แม่นาง
อะไร
โวยวายอะไรวะ
ไม่โวยวายได้ไงพี่เล่นเกินไป
เขาเล่าเรื่องให้ผมเล่นคุณ
อ้าวเล่นแล้วไงต้องขยี้ต้องขนาดนั้นเลยมันทุเรศพี่โน่มันรับไม่ได้นะยิ้มใหญ่ด้วยพี่ยิ้มใหญ่ด้วย
พี่ เลยแล้วน้องอยู่เป็นผู้หญิงเป็นสาวเป็นนางพี่
มันโดนหรือยังไงละนมอ่ะ
อ่ะไม่โดนได้ไงเมื่อกี้บี้เลยขยี้เลย
โดนกูก็ไม่
ได้ไปไหนกูก็ไว้ที่เก่า
เออ
ไม่มันอย่างนั้นไม่ได้พี่การที่พี่เล่นลิเกอ่ะพี่ไปทำแบบเนี้ยแต่ที่พี่ไปกอดน้องแบบเนี้ยอย่างเงี้ย
ดู
ไม่ให้เกียรติน้องเลยพี่ทำอย่างนี้ได้ไงแล้วภาพออกไปเนี่ยไลฟ์สดพี่เกมเนี่ย
แล้วต้องเล่นยังไง
เออ
แล้วคนดูอยู่ทางบ้านอ่ะพี่ไปเล่นไปกอดน้อง อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันไม่สมควรพี่
เออ มันไม่ควรนะ
ใช่
มันไม่ได้ไงแทนที่แบบ
มันไม่ได้
จะเล่นกับน้องอย่างนี้
เป็นโจ๊กเป็นตะเล่นไม่ได้แบบเนี้ย
ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ย
แค่นี้พอ
ทางภาพอะพี่เห็นไหมทางนี้ก็ได้แต่ทีนี้พี่ไปกอดแบบเนี้ย
เออ แค่น่ารัก เออ
เนี่ยไปเนี้ยถ้ามันไม่ได้พี่ไม่ให้เกียรติน้องเลย
กูว่าโดนทีเดียวมึงโดนลง3 ทีเลยโดน
เป็นไรอะของไม่ไฟตายก็เผาไม่ตายจับเล่นกันไปก่อน
ผมทำให้ดูไง
เออเขาทำให้ดูไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรนั่งที่
มาลาทำไมกู
มึงจับเหรอ
เออ
อ้าวมามึงกับกู
ตามมึง
อะไรเล่า
มึงก็ไปแจ้งเทศกิจมาก็ได้จับนะ
นี่กูไม่ใช่หมา
มึงอยู่ในซ่องโจรมึงมีหน้าที่อะไรในซ่องโจร
ไม่ครัว
เป็นแม่ครัว
โอ้โห สภาพไม่ครัว
โอ้โหอีเหี้ยกูไม่กล้ากินกับข้าวมึงนะ
ทำไมอะ
ที่ผายรูปร่างสกปรก
โจรกินผัดกะเพราตะขาบทุกวัน
แสดงว่ามึงก็มีส่วนเป็นโจรเพราะฉะนั้นกูจะจับตัวมึง
โอ้ยเหี้ย
กูไปฆ่าพ่อแม่มึงเหรอ กูไม่เล่นแบบไอ้บูวะ
เล่นอะไรอ่ะ
มึงไอ้เมิร์ฟมึงมาทำดิ
ไม่เอาอ่ะกูขี้เกียจไปฉีดยาเข้าสะดือ
มึงต้องดึงกูแล้วไปกอด
กูไม่รู้จะดูอีไหนก่อนเลยข้างล่างหรือข้างบนนี่ที่ผายสกปรกตาวะ
อ่ะงั้นดูให้เต็มตาหนึ่งสองปั๊บ
โอ้ โหหารูปร่างนี้ต้องผีผักตบ
ที่ผายเหมือนฟิล์มเอ็กซเรย์นะรูปร่างมึงอะ
มันนี่ ไม่กลัวตายได้ไง
เนี่ยแม่นาง เธอสองคนอาศัยอยู่ในซ่องโจรนี้ใช่ไหม
เออ
คนที่นั่งเด่นเป็นสง่านี่ไม่ใช่ใคร นั่นคือเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ ขึ้นเฝ้า
แล้วต้องทำยังไงล่ะ
คานเข่าเข้าไป
ไปไป
ข้าเข่า
คานเชิญอย่าให้ต้องลงไม้ลงมือ นี่
เอาละ
ด่วน
น่ากลัวไปหมดเลยคนอะไรทำไมแบบนี้วะเนี่ยกูจะมาตายห่าลูกหนึ่งนะเนี่ยกูลูกคนหนึ่ง โอ้โห
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เรื่องนี้ดีพรุ่งนี้เล่นอีกขอบคุณมากครับ
มีงานไง
เดี๋ยวกูตั้งป้ายกูเอง
มีมาลา
มึงนะมึงหลายรอบแล้วนะเมิร์ฟนะมึงนะ
ไอ้เมิร์ฟ ไอ้นี่ต้องจ้องเนี่ย
กูต้องเข้าไหม
เอาดิ
ไอ้นี่เมียเขาไม่มาไง
เมียไม่มาเล่นใหญ่เลยมึง
รายได้จำคืน
เดี๋ยวกูจ่าย200
ทำอะไร
มึงถีบอีชัดแบบกูถีบมึง
อ๋อ
ได้ปะ
อย่าเดินแล้วนะ
ให้มันบุ๊บเข้าไปในรูตูด
ไอ้เจ้าบอกไป
200นะ
กูจะทำอะไรหรอ
คานเข่าเข้าไป
เฮ้ย
หยุดก่อน เจ้ามีอภิสิทธิ์พิเศษ เดินขึ้นเฝ้า
มีได้ดอก
ไม่กูต้องคาน กูคานแล้วมึงคานตาม
แม่นางจะเจ็บหัวเข่าหรือเปล่า
นี่หน้าพระที่นั่ง เดินสุ่มสี่สุ่มห้าหัวโดไม่ได้ดอกท่าน คานเข้าไป200เนี่ย
มึงบอก
ถ้าไม่ได้กูแช่งให้น้ำส้มมึงบูดคากล่องนะ
มึงบอกมา
คานไป
คานพี่ชัดคานตาม
ไอ้โน่นมันให้เท่าไหร่ กูให้ 300
200 แล้วแต่มึง เอายังพี่นัทเอายัง
เอาดิ
เอายัง
เอาเลย
เอานะเอานะเอา ทำไม
มึงถีบมันสิ
มันให้กูมากกว่ามึง100
ทำไมเนี่ย
ถือเก้ามานี่
โอ๊ยสั่งจังเลย
นั่งหลัง
ไป
หายกูไม่เคยเลยนะชีวิตกูเนี่ย
ถวายพระเคราะห์
ต้องมาทำอะไรแบบนี้
เดี๋ยว บ้าไปเนี่ยกู
ทำไม
ไปไหนไม่ได้เว้ย
อ่ะก็พี่บอกนั่งหลังอ่ะ
บอกให้นั่งข้างหลังถัดจากข้างหลังไม่ใช่นั่งบนหลัง โอ้พ่อองค์พ่อแก่นะแล้วกระโปรงครอบหัวเมื่อกี้นี้
มึง
ไม่พูดให้รู้เรื่องอ่ะ
พูดอะไร เอาถ้านั่งหลังนี่จะไม่เคารพกันก็นั่งหน้ากูเลย
เดี๋ยวท้า
เอาแล้วแต่นะ
โอ้ย จะต้องทำยังไง
ผายลิ้นยาวมาก
ก้มหน้าไว้
ฮะ
ลงหน้าขึ้นบ้าน
ก้มหน้าไว้
ฉันต้องก้มหน้า
ก้ม
เอาไง
อยู่งั้นเนี่ยทั้งคืน
พี่
อย่าเงยนะ
เหนื่อยยัง
อย่าเพิ่ง
เหรอ
เที่ยงคืนก่อน
คุณจะตกหัวนะ
ไม่เล่นไม่เล่น
พวกเจ้า อยู่ในซ่องโจร คงจะเป็นพวกเชื้อสายโจร เพราะฉะนั้น ได้เห็นดีกับข้าแน่
ฆ่ามันเลยพระเจ้าค่ะ
อีนางโจรป่าชะตาขาดนี่มัจจุราชมายืน เรียงไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ชะตามึงตื่น แล้วนะ
เมื่อความตาย ใกล้ตน จึงใช้ เวทมนต์สายมู โอมจงรักกู หลงกู โอมมูเตรู จงมา
เหนือมีด หวังชีวิต
ไม่เป็นไร เฮ้ย
โอ้เลยพระเจ้าค่ะ โอ้จงรักกูหลงกู
ฝ่าพระบาท
รักกู
เฮ้ย
กูหลง รักกูหลงกู
พระองค์
อย่าไว้ชีวิตมันพระเจ้าค่ะ
ฝ่าพระบาทพระเจ้าค่ะ พระองค์พระเจ้าค่ะ
มือถือมีดกลับลง กระสายกระสับ มันสับสน เหมือนต้องมนต์คาถา
โอมจงเย จงเย มาลอง เสน่ห์เยกู โอมจงรักกู หลง
โอ้โห
ฝ่าพระบาท
เฮ้ย
พระองค์เป็นไรพระองค์เป็นไรพระเจ้า
รอบนี้ฝ่าบาทมีงานด้วย
ใจเย็นใจเย็นควบคุมสติ
ก็รอดีฝนถึงตกอะกูว่า
ควบคุมสติ พระแสงพระแสงพระแสงพระเจ้าค่ะ
โอมจงรักกู หลงกู จงมาเยกู จงมา
ร้อง ว่าจ้า จ้าจ้า
ว่ายังไงจ๊ะ
แล้วหันหน้า มามอง โลกนี้มีเพียง เราสอง มีพี่กับน้อง และนา
หลงแล้วสินะ ขอบพระทัยนะเพคะ ขอบพระใจจังเลย
เจ้าชื่ออะไร
มาลาเพคะ
มาลา ชื่อมาลาเหรอ
มาลา
ชื่อเพราะมากเลย
พระองค์พระเจ้าค่ะ
เธอนี่หรือชื่อมาลา ขอเปลี่ยนฉายาเธอนี้ ให้เรียกว่า มา สี ไปอยู่กับพี่เธอจ้า ทหารทุกคน
พระเจ้าค่ะ
จงฟัง
เจ้าค่ะ
จะขอแต่งตั้งครั้งใหม่ จะขอ
แต่งตั้งเลย รีบแต่งตั้งสิจะช้าอยู่ทำไมล่ะจ๊ะ
โอ้โห ไอ้คำว่ารู้เนี่ย นี่คือราณีฝ่ายชาย
อะไรนะ
จะพานางไป กับข้า จะพา
ไอ้ม้า
ไปขึ้น สวรรค์
ลูกเป็นอะไร
ไป สู่วิมาน กามา
พระองค์ท่าน กำลัง ขอบพระทัยเพคะ
ได้
พระราชครู
เป็นไรอ่ะฮะ